หลังจากที่เรารู้จัก Domain Name แล้วนะคะ ทีนี้เรามารู้จักในส่วนของ Web Hosting Web Hosting จะหมายถึงนะคะ พื้นที่นะคะที่เราจะนำเอาเว็บไซต์ของเรา เว็บไซต์ของเราก็คือ บรรดาไฟล์ทั้งหลายแหล่เว็บเพจนะคะ รูปภาพอะไรต่างๆ ที่มีอยู่ในเว็บไซต์ของเราเนี้ยนะคะ ขึ้นไปวางไว้ที่เว็บเซิร์ฟเวอร์บนอินเทอร์เน็ต ซึ่งตัว hosting นะคะกับตัว domain name นั้นจะเป็นคนละส่วนกัน Domain name เพียงจดชื่อแล้วนำ ยู อาร์ แอล นั้นมา แต่ web hosting คือเราต้องไปเช่าพื้นที่ที่จะวางเนื้อหาของเว็บไซต์เรา แล้วเวลามีการเรียก domain name นั้น เราต้องชี้ว่าให้มันไปโหลดนะคะเนื้อหาจากเว็บเซิร์ฟเวอร์ที่ไหนนะคะ ซึ่ง web hosting นั้นก็จะมีการคิดค่าเช่าที่แตกต่างกันนะคะ แต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าเราไปสมัครแบบฟรีนะคะ เวลาเราไปสมัครนะคะ ขอ domain name ฟรี เราก็จะได้พื้นที่ของเว็บไซต์ฟรีโดยอัตโนมัติ เมื่อเราไปที่เว็บไซต์ไหนก็บอกว่าสมัครฟรีโฮมเพจ ยี่สิบ เมก จะหมายถึงว่าคุณจะได้ฟรีโฮมเพจนะคะ ก็คือจะได้วางข้อมูลได้ ยี่สิบ เมกะไบต์ และก็จะมีชื่อ domain name ตามด้วยชื่อนะคะของเว็บไซต์ของเขาด้วยนะคะ ก็คือตามชื่อที่เขากำหนดมานะคะ หรืออย่างเว็บสยามอินดัสทรีนี้ก็จะบอกว่าเนื้อที่เหลือเฟือนะคะ เนื้อที่ตรงนี้ก็คือหมายถึงเนื้อที่ที่จะใช้สำหรับในการเก็บเนื้อหาของเว็บไซต์เรานั่นเอง ก็คือส่วนที่เป็น hosting นั่นเองนะคะ ก็ที่นี่ก็จะมีทั้ง domain name ให้ แล้วก็จะมีตัว web hosting ให้ เมื่อคุณไปจด domain name ที่นี่นั้นคุณจะได้แต่ชื่ออย่างเดียว คุณก็ต้องไปหาเว็บไซต์ที่ให้บริการ web hosting อีกต่างหากนะคะ เช่นจะมีเว็บไซต์ที่ให้บริการนะคะในการเช่าพื้นที่วางเว็บไซต์ อย่าง thaihost นะคะ .com ที่นี่เขาจะให้บริการนะคะเขาบอกบริการ web hosting นะคะ web hosting ของเขานั้นก็จะมีการระบบป้องกันไวรัสนะคะ มีระบบป้องกัน spam mail ด้วยนะคะ สามารถที่จะอัปโหลดได้เร็ว แล้วก็จะมีนะคะระบบ Data Center ของตัวเอง รักษาความปลอดภัย ช่องสัญญาณความเร็วในประเทศนะคะ มีลูกค้าอยู่เท่าไหร่อะไรอย่างนี้ก็จะมีโฆษณา แล้วก็จะบอกว่านะคะ ตัว web hosting นั้นสามารถใช้ภาษาสคริปต์แล้วก็พวก Database อะไรได้บ้างนะคะ พวกนี้จะมีผลนะคะ เวลาเราทำเว็บไซต์ไปเนี่ยนะคะ เราจะใช้ภาษา เอ เอส พี เจ เอส พี ภาษา Perl หรืออะไรต่างๆ เนี่ย ซึ่งเราต้องดูว่าเว็บที่ให้บริการ web hosting นั้น เขาให้บริการ support ภาษาอะไรบ้าง ซึ่งเราก็ต้องดูด้วยนะคะ นะคะ อย่างเว็บไซต์นะคะของสยามโฮสต์ก็จะมี web hosting ให้นะคะ คุณก็ลองเข้าไปดูว่าเขามีเงื่อนไขอะไรบ้างนะคะ web hosting ของเขานั้นนะคะ hosting ด้วยความเร็วสูงนะคะ จะใช้ภาษา พี เอช พี MySQL ซี จี ไอ อะไรต่างๆ ได้หมดนะคะ แล้วก็จะมีรายละรายละเอียดของเซิร์ฟเวอร์ให้ดูด้วย แล้วถ้าเกิดไปดูนะคะ web hosting plan เขาก็จะบอกราคาว่าแต่ละ plan นั้นนะคะอ๋อมีอะไรให้บ้าง ให้คุณเปรียบเทียบนะคะ Disk Storage คือเนื้อที่เก็บข้อมูล ห้าสิบ เมกนะคะ Data Transfer การดาวน์โหลดอัปโหลดข้อมูลได้เท่าไหร่ Unlimit ก็คือไม่จำกัดนะคะ ใช้ภาษาอะไรได้บ้างดูจากช่องนะคะเขาเขียนว่า yes no yes no ไปนี้ แล้วก็จะมีค่ารายปีนะคะ ค่ารายเดือน อันนี้ก็คือค่าบริการนะคะของ web hosting นั่นเอง คุณก็ตัดสินใจเลือกได้นะคะว่าคุณจะใช้ hosting นะคะที่ไหน แต่ถ้าเกิดว่า คุณต้องการทดสอบหรือต้องการสร้างโฮมเพจเพื่อใช้งานชั่วคราวนะคะ หรือเพื่อใช้ในการศึกษา หรือเพื่อในการทดสอบก็อาจจะไปสมัครพวก web hosting ฟรีพวกนี้ก็คือจะได้ทั้ง domain name แล้วก็ได้ hosting ไปในตัวด้วยนะคะ